คลิปนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Combo Showcase รายการที่ผมจะเอาคอมโบที่ผมได้ไปลองเล่นแล้ว รู้สึกว่ามีความน่าสนใจมาแชร์คอนเซปต์ในการเล่นให้กับเพื่อนๆ โดยในวันนี้ก็จะเป็นคิวของ Valkyrie Volt ใครที่ได้ Valkyrie Volt มาแล้ว หรือกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อดีหรือเปล่า เพราะกำลังลังเลว่าซื้อมาแล้วจะใช้ประโยชน์ได้แค่ Rock Chip เพราะกลัวว่าเบลดมันจะเล่นไม่ได้ ก็มาดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ ในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่า Valkyrie Volt เนี่ยเหมือนกับ Dunbrave ที่ถูกเอามาตีบวกให้เก่งมากขึ้นครับ สำหรับปัญหาใหญ่ในการเล่น Valkyrie Volt ที่ผมเจอก็คือ ในบางเกมเนี่ยผมพยายาม shoot เข้าไปเปิดก่อนให้เกิดการปะทะกันแรงๆในช่วงต้นเกมแล้วแต่กลายเป็นว่าหลังจากเข้าปะทะกันแล้วเบเราล้มเอง ซึ่งเป็นปัญหาที่ผมเจอค่อนข้างบ่อย และยังหาวิธีการ shoot แก้ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะให้ shoot แบบค่อยๆ ตีนี่ก็ไม่ได้นะครับ phase สุดท้ายเนี่ยเราล้มไวครับจะมา shoot แบบพวก Aero Pegasus แบบ Phoenix Wing หรือแบบ Pegasus Blast เพื่อหวังชนะ spin เนี่ยอันเนี้ยไม่ค่อย work นะครับ สำหรับวิธีการแก้ปัญหาผมจะแก้โดยการเปลี่ยนไปใช้ bit ที่มันจะช่วยเบรกได้บ้างในจังหวะที่เข้าปะทะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Gear Rush Gear Point Kick Cyclone หรือ Vortex นะครับพอเปลี่ยนมาใส่ bit พวกนี้แล้วผมรู้สึกว่า Valkyrie Volt เนี่ยล้มยากขึ้นกว่าตอนที่ใส่ bit อื่นๆอยู่พอสมควรเลยครับ อย่างในเกมนี้ที่ใส่ bit Kick เจอกับ Tyrannobeat เนี่ยถ้าเป็น bit ปกติที่เคยใส่อย่างพวก Rush หรือ Low Rush เนี่ยจังหวะที่เข้าปะทะกันแรงๆในช่วงต้นเกมเสร็จเนี่ยน่าจะล้มไปแล้วครับแต่ในเกมนี้เนี่ยยังกลับมาตั้งได้อยู่เลย